จวด
อย่าปากดักหลายปลามันสิเตือน
นี่เราไม่ใช่เหลือ
นี่ครับสีสันครับสีสัน
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ไม่
100ค่ะ100ค่ะแห่100ค่ะ สวิง50สวิง50ว่าป้าเขาเด็ดป้าละสู ถือมา
อันนี้ไม่มีแหแต่ได้ปลาครับ
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่แม่มึงเหยียบอยู่นี่แม่นี่
นี่ครับ ซื้อบัตร100ไม่มีแหแต่ได้ปลาครับสวัสดีแซมไซพี่น้องบองประโอนครับวันนี้เรามากันที่ หนองโดนบ้านขวาวหมู่ 5 ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับวันนี้ก็วันที่ 8 พฤษภาคมนะครับวันนี้คือ บรรยากาศตอนนี้ครับเวลา 9 โมงเสร็จแล้วครับก็ใกล้ถึงเวลานะครับก็ 10 โมงนะครับก็จะ เริ่มลงจับปลานะครับวันนี้ก็เซียนปลาเซียนแหก็มาชุมนุมกันเยอะพอสมควรครับสำหรับหนองโดนนี่ก็ เป็น หนองสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คือบ้านขวาวนี่ก็จะคือจะมีหนองอยู่ด้วยกัน4หนองด้วยกันครับต้องไล่ตั้งแต่หนองสะหนองฝายหนองน้อยครับแล้วก็หนองสุดท้ายของปีนี้ครับก็คือหนองโดนครับ นี่หนองโดนก็เป็นหนองที่ ไม่ทำให้เซียนแหเซียนปลาผิดหวังครับเป็นหนองขนาดใหญ่ของ บ้านขวาวก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เซียนแหเซียนปลามาทุกปีก็ แทบไม่มี การผิดหวังครับ รายได้นะครับ ก็นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมครับของหมู่ชุมชนของหมู่บ้านครับตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วเห็นปลากระโดดครับโอ้โหครับ นี่ครับปลากระโดดจึงจังจึงจังเลยครับตอนนี้ นะครับเห็นปลาสังเกตครับโอ้โหนะครับ นี่ครับปลากระโดดเพียบเลยครับ สังเกตจากสายตาตอนนี้ครับดูครับ โน่นครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูครับว่าใครจะหมานหรือไม่หมานครับขึ้นอยู่กับโชคกับดวงครับ บัตรนะครับก็ราคาก็มาตรฐานครับ ยืนฝั่ง100 บาทนะครับ แพนะครับ200 บาทครับ นู่นครับขึ้นแล้วครับนู่นฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทิศเหนือกันครับ แรกครับโอ้โห
รอดรอดครับ
แหแรกแหเดียวครับได้ค่าบัตรค่าตั๋วแล้วครับคุ้มครับ
บ่ได้ดอก
คุณตามมาจากไหนครับนี่
แรง
มาจากชุมแสงครับ
ปะบุกแรง
บุกแกล้งบ่ นี่ครับ เต็มแหครับ นี่ครับแหแรกนะครับนี่ยังแกะไม่หมดครับ
ตัวเดียว
แกะไว้ลูกแกะเร็วๆแกะเร็วๆ อันนี้ก็แหแรกเหมือนกันครับนี่โอ้แหแรกแหกหมานครับ
ครับ
ว่าจุดนี้ครับไม่ทำให้ผิดหวังครับ โอ้โหอันนี้ร้องโอ้เลยครับ จากไหนครับนี่
หนองระฆังครับ
หนองระฆังโอ้มาไกลครับนี่พี่น้อง
บ้านนาดีบ้านนาดี
บรรณาดีนี่ครับ
ครับ
นี่ครับแหแรกครับยังแกะไม่หมดครับ เร็ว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 
โอ้ยเร็วจากไหนครับนี่
นี่แกะกันไม่หมดครับนี่พี่น้องหนองระฆังโอ้มา โชคหมานครับแหแรกแหกหมานครับ
มานอยู่ครับ
โอ้ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับ นี่ครับบัตร100 เดียวใช่ไหมครับนี่
ครับผม
นี่ครับบัตรยืนฝั่งนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็โอ้โห เยอะครับตรงนี้ครับ
ยังไม่ทันเลยครับ
อันนี้ปลดไม่ทันครับ <laughs> ต้องเอาเฮียคือเราไปก่อนครับ ไม่มีเวลาปลดครับตอนนี้ โอ้โหอะไรจะหมานแท้นี่
เอสีเหลืองนางจริง
นี่ครับแหพระแหเหลืองนี่หมานจริงๆครับนี่จุดนี้นี่ จุดนี้หมานทุกปีครับนี่จุดนี้ นี่ก็ยังแกะไม่เสร็จครับ เอาแล้วเอาแล้ว มาจากไหนครับนี่
สายบ้านท่าครับ
มาจากไหน
โนนสายบ้านท่า
นนสายบ้านท่านี่ครับพี่น้องมนนสายบ้านท่าก็มาไกลเหมือนกันครับนี่ โอ้โหครับอันนี้คือแหแรกนะครับนี่ยังแกะกันไม่หมด นะครับแหแรกก็ได้ค่าตั๋วกันไปแล้วคนละ100นี่น่าจะได้แล้วนะฮะ
ๆเอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้นะครับ ปลดกันไม่ทันเลยทีเดียว นะครับให้โชคให้หมานครับให้โชคให้หมานครับ โอ้โหน้องโดนปีนี้ อันนี้ก็ยังไม่ปลดครับมีแหสองครับแหสองลงไปก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันครับปลดไม่ทันครับนี่ โอ้โหน้องโดนนี่ ไม่ทำให้ บ้านขวาผิดหวังจริงๆครับ
การสนับสนุน บ่ว่าเป็นกิจกรรม
นี่ครับ น้องสุดท้ายของปีครับน้องโดนวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนครับมีเมฆครึ้มแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆลงมาก่อนหน้านี้ครับในช่วงเช้า นี่ครับอันนี้ก็ยังปลดแหแรกยังไม่เสร็จครับนี่ นะครับ นี่ตัวเล็กตัวน้อยมาจากไหนครับนี่
บ้านบัวอะไรครับ
บ้านบัวไรบ่อ๋อใกล้ๆนี่เองนะครับตำบลผือนี่เองนะครับนี่ นะครับตอนนี้กำลังปลดอยู่ครับ
เขาได้กฎกติกาของสังคม
นี่มาดูฝั่งนี้บ้างโอ้โหได้เกือบครึ่งถุงปุ๋ยแล้วครับ
ซุ่มยุ่ม
ซุ่มยุ่ม ครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มนี่นนอะไร ใช่ไหม
ลงทาบ
สำโรงทาบบ่
ครับ
โอ้โหมาครับสาวลงทาบมาไกลครับ นี่ปลดแหแรกยังไม่หมดเลย โอ้เต็มกระสอบเลยครับนี่ เต็มกระสอบจะกลับเลยไหมนี่
ยัง
ยังจะเอาอะไรเยอะแยะแท้ <laughs> นี่ครับตุ่มยุมครับจากสำโรงทาบนี่ครับเซียนปลาเซียนแหครับโอ้โห
กินแล้วก็คอยพี่
หมานคักคักหมานกระดอกกระเดียครับน้องนี้ต้องบอกว่าหมานกระดอกกระเดีย
พี่น้อง
เดี๋ยวเราไปดูเซียนแหจากจอมพระกันบ้าง ไหนไหนไหนเซียนแหจอมพระเป็นยังไงบ้าง มาหรือยัง ได้แล้วได้แล้วนะครับนี่ เจ้าเก่าเจ้าประจำแล้วครับจากจอมพระครับ
ขึ้นมาข้างบน
ผมเองกัน
ให้มันครับนี่ครับยุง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 อยู่ในถุงนี่ครับ
ได้แค่เสือ แต่บ่ว่ากันเนาะ
นี่ครับโอ้แถบนี้หมานเกือบทุกแหครับนี่ ท่านผู้ใหญ่แสงจันทร์หมานไหมครับหมานอยู่โอ้ นะครับนี่ท่านผู้ใหญ่แสงจันทร์มาแล้วครับ นี่ โอ้ได้คุ้มร้อยแล้วครับ <laughs> ได้คุ้มเกินร้อยแล้วครับ นี่ครับเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเจ้าบ้านคุ้มเลยครับ
เอาละครับ
โอ้ นี่หมานครับนี่หนองโดนเราครับ ไม่ทำให้คนบ้านขวาวเสียชื่อครับหนองนี้ ไม่เคยพลาดครับหนองนี้ใครที่ไม่ได้มานี่ถือว่าพลาดอย่างแรงครับ นี่ครับ
ไล่สดนั่นนี่ แน่นอนนะ
นี่ครับโยนกันทิ้งไว้แบบนี้เลยครับแกะไม่ทันครับ ต้องรีบลงครับ ใครลงก่อนได้เปรียบครับเอาขึ้นมากองไว้บนฝั่งก่อนฮะ นี่ขึ้นมาแล้วครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ต้องเอามาทิ้งไว้แบบนี้ครับ <laughs> ไม่มีเวลาเก็บใส่ถุงไม่มีวิเวลาพิธีพิธันครับจะต้องรีบครับ ปลาเยอะครับต้องรีบแข่งกับเวลาครับนี่ครับโอ้โห มาจากไหนครับนี่
มาจากบุกเรงครับ
บุกแรงนะพี่น้องจากบุกแรงตำบลใกล้เคียงเรานี่เองครับนี่ครับต้องเอามาแกะทิ้งไว้แบบนี้ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใส่ถุงทีหลังครับต้องรีบลงแหครับนาทีนี้หมานทุกจุดครับหมานทุกจุดครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครหมานมากหมานน้อยครับนี่ นี่ครับตอนนี้ก็ได้ครึ่งถุงแล้วครับนี่ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ คือลงทุกแหเนี่ยได้ตัวทุกแหครับขึ้นอยู่ว่าใครจะดวงดีหมานมากหมานน้อยแค่นั้นครับ นี่ครับหมานกันทั่วหน้าครับ โอ้โหต้องบอกว่าใครไม่มา รอบนี้นี่ถือว่าพลาดอย่างแรงครับ มาดูจุดนี้กันบ้างครับ นี่ เซียนปลาจากบ้านไผ่ครับ นำโดยสบต.สิทธิพงศ์ครับนี่ มันมาครับมาดูครับ
มันอยู่ครับมันอยู่
โอ้โห นะครับมีแต่ big size ทั้งนั้นเลยครับนี่ไซส์โลโลนี่ ขนมนะครับนี่ครับโอ้โห นะครับนี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เพียบครับ อาจจะไปไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่า ฝั่งหนองค่อนข้างชันนะครับต้องขออภัยเซียนแหเซียนปลาทุกท่านด้วยครับ นี่ครับโอ้ เรียกให้ถ่ายเลยครับนี่ ได้เยอะจนต้องเรียกให้ถ่ายครับ เนี่ย
ให้ถ่ายปลาดุก ปลาเองเถาปลาดุกข่อยปลดไปเลย
โอ้ยมีแต่ปลาตัวงามๆครับพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนครับปลาจีนปลาดุกก็มีครับนี่ปลาตะเพียน
คนเกลือคนเกลือ
โอ้โห จากไหนครับนี่
จาก
จากท่าศิลาโอ้พี่น้องจากท่าตูมท่าศิลาก็มาครับนี่ นี่นะครับแสดงว่าชื่อเสียงหนองโดนนี่ไม่ธรรมดาครับนาทีนี้ นี่ครับ
สะพอกันมือ
อย่าปล่อยป้าเด้อ
กันนูนหัว
<laughs> หักเงียงแล้ว
คนแน่
แต่ว่าป้าแนวนี้
ก่อนหน่อยได้นี่
<laughs> โอเคครับนี่ได้ปลาดุกครับปลาดุกธรรมชาติครับ นี่ครับ
ขึ้นนะ
บัตร100เดียวครับเกิน
สอง
200 บาท เกินคุ้มแล้วครับ
จากวานพัง อันนี้หอย
<laughs> เกินคุ้มแล้วครับนี่บัตร200มาจากแพร่ป่ะครับนี่
วานพังวานพัง
บัดคอยนี่ละบัดพัง
อ๋อบัตรฟังแต่ว่า
สื่อซอย200
อ๋อซื้อถ้วย200โอ้โห ลงทุนขนาดนะครับนี่
แต่บัตรสมมติเขายังคอยซื้อซอย300วันพัง
บัตร100แต่ขอซื้อ200ครับอยากจะช่วยครับโอ้โหนี่ครับนี่เซียนปลาคุณภาพครับขอให้เฮงเฮงครับขอให้เฮงได้ปลาเยอะๆครับ
อีก่อนหินหลายตัวเต่าถ้าพ่อป้า
นี่ครับพี่น้องจากท่าศิลาครับ
ก่อนหินหลายหลายนั่น จึงจะบวานนะปลาตะเพียน
นี่ครับ
โอ้ยปลานิ่นตก
มาดู ฝั่งทิศตะวันออกกันบ้างครับ เมื่อกี้เราไปทางทิศตะวันตกกับทางทิศเหนือครับ ตอนนี้เรามาทางฝั่งทิศตะวันออกครับ นี่ครับฝั่งทิศตะวันออกก็แกะปลาเหมือนกันครับนี่ นี่ครับมันๆครับมันๆครับ
มัน
โอ้ดูจากสภาพแล้ว ไม่มีใครไม่หมานครับ น้องนี้ นี่ครับโอ้โห นี่ครับมีแต่ปลาครับ มีแต่ปลาจริงๆครับนี่ ฝั่งนี้ก็ปลาครับ โอ้ มีแต่มันๆครับ มาดูฝั่งนี้ครับบ้านไกลเรือนเคียงครับบ้านน้องกาบครับ
นี่ป้าไปโตใหญ่เลย
ดูได้ปลานิลตาโปมาตัวหนึ่งครับ <laughs> ดูหน่อยครับโอ้ปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยปลาโอ้ โอ้โหครับนี่คือบัตร100เดียวนะครับนี่ได้ครึ่งถุงปุ๋ยแล้วครับนี่
นี่ป้าใหญ่นี่เห็นบ่
ไหนครับ ไหนตัวไหนใหญ่สุดครับ
ป้ากระหู
ปลากระโห้ครับ จับให้ดูหน่อยจับให้ดูหน่อย
จับบ่ได้เดี๋ยวมันหลุด
จับไม่ได้กลัวหลุดครับ <laughs> นี่ครับปลากระโห้ครับนี่ตัวบึกๆเลยครับนี่ นี่ครับ100เกินคุ้มแล้วครับ กินได้เป็นอาทิตย์เลย นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ ลากครับ ลากปลาครับ นี่ครับโอ้ มีแต่คนมันๆครับ นี่คือในฝั่งนะครับ ในฝั่งนะครับ นี่ครับนี่คือฝั่งนะครับ ถ้าแพนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าฝั่งได้ขนาดนี้นี่แพไม่ต้องพูดถึงครับ แทบจะเรียกว่าขนปลากันเลยครับวันนี้ นะครับนี่ครับหมานกันทั้งหนองครับหมานทั่วถึงครับหมานกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วยังไม่หมานขนาดนี้ครับปีนี้หมานกว่าครับ นี่ครับ อากาศก็ไม่ร้อนครับเย็นเย็นสบายสบายครับ
ปาดขึ้นมาวะ
นี่ครับงมขึ้นมาครับ ปลาเยอะจะได้งมครับ <laughs> ปลาเยอะมากครับงมเอาก็ได้ครับ
ของไผนี่ของ
ไปครับ
ครับพี่
ไหนครับโอ้นี่บ่ นี่เซียนไก่จากบ้านไผ่ครับ
นี่
เขาไม่พลาดครับ เยอะแยะครับนี่ จะเตรียมถุงปุ๋ยแล้วครับนี่
นี่ถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่งนี่
นี่อีกถุงหนึ่งอีก
นี่
โอ้ อาจจะไปกินยังไงไหวนี่ นี่ครับ นี่คือยืนฟังนะครับ เดี๋ยวคอยดูแพครับ
ถ้ายืนทั้งโคกหนักกว่านี้
ถ้ายืนบนโคกนี่หนักกว่านี้ครับได้แต่งาไม้
พุ่นได้พุ่นได้อีนี่พุ่น
นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับเดินที่ทั่วๆครับฝั่งนู้นจะไปไม่ถึงนะครับนู่นฝั่งตรงข้ามฝั่งทิศเหนือครับเพราะว่าฝั่งมันค่อนข้างจะชันครับโอ้มีแต่คือมาหนองนี้มีแต่คนอยากให้ถ่ายคลิปถ่ายรูปครับเพื่อนหมานเพื่อนมา นะครับนี่ตัวเล็กๆนี่ก็เซียนแหครับเซียนแหแต่น้อยหมานแต่น้อยครับ
เสียไหนมาโรงเรียน ไม่เคยผ่านสักที
นี่ครับเซียนแหแต่ตั้งแต่ยังเล็กครับ น้องไหนน้องนั้นครับคนนี้ นี่ครับ หวานเล่นๆก็ยังติดขึ้นมาครับ <laughs> อันนี้พี่น้องจากบ้านสำโรงหมู่ 3ใช่ไหม
มาโรงเรียน
นั่นโรงเรียน บ้านโรงเรียนครับบ้านโรงเรียน <laughs> นี่ครับมาทุกคนครับนี่ อันนี้ก็ครึ่งถุงปุ๋ยเข้าไปแล้วครับนี่ยืนฝั่งครับ จะกลับตอนนี้ก็ยังได้ครับนี่ แต่ยังไม่มีใครกลับครับ ปลายังเหลืออีกเยอะครับอันนี้ฝั่งนี้กันบ้างครับ
ยาย เอาไปถอดมัน
อันนี้มา กองเชียร์ครับนี่ <laughs> กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ กองเชียร์หลายปณิมันมาเยอะ
ไอ้ก็ได้บาลาโต้นะ
มาเลยครับ นี่เดี๋ยวบาลาโต้อีหลีครับ
20เทื่อกับ20โต
20ตัว20ตัวครับ
ผมแล้วลอยเดียว
นี่ได้ปลาตะเพียนตาโปขึ้นมาหนึ่งตัวครับ
โอ้ตาโป้มอง
คนก็ตาโปครับ
โอ้ยมันเข้ามาสู้เลยเลย
คือเจ้าของ คือเจ้าของแหแต่ได้ปลานี่ก็ได้
หมอจับปลาบ่หันเงยหน้าดอกยันเขาหัวตาโป้
ดีครับเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ใช้เต็มท้องนั่น
นี่ครับ หวานอีก2 ครั้งเขาก็จะกลับบ้านแล้วครับไม่หวานต่อแล้วครับคุ้มแล้ว
เป๊กก่อนแล้วค่อยมาหวานไหม
ไปเป๊กต่อ
ไปเป๊กก่อนแล้วค่อยมาหวานไหม
ก็หมานครับฝั่งนี้ ไม่น้อยหน้าฝั่งทิศทางทิศนู้นครับ นี่ก็เซียนสวิงครับนี่ รอปลาซิวอ้าวครับ
ลงน้ำแม่เซียนสวิงลงน้ำ
<laughs> นี่ครับ
ตามขวดบนเรือหมู่นี้นี่ลงน้ำ เซียนสวิงยังบ่เปียกน้ำเลย
นี่ครับเซียนสวิงครับมานั่งกินหมากอยู่ครับ <laughs> รอจังหวะปลาซิวอ้าวครับนี่ รอฉวยโอกาสครับ นี่ครับ
ผมวานก็บ่ถือ
เซียนสุดๆครับมากับความหมานครับนี่ ลงทุกครั้งได้ขึ้นมาทุกครั้งครับนี่ โอ้คุณตานี่ใช้คาถาอะไรนี่
โอ้ย
นี่ครับ
ทำไม
ฝีมือบวกเฮงครับนี่ ลงทุกรอบขึ้นมาได้ทุกรอบครับคุณตานี่ นี่ครับปลาจีน
มารอดแหเขามาหรอกอันนี้
นี่ปลาจีนตัวสวยๆงามๆนะครับนี่
อย่างนี้นี่
นี่ ครับนี่เซียนปลาของแท้ครับ
ตัวสามสี่ตัวโอ้สาม
อายุเท่าไหร่ครับพ่อปีนี้
16 67แล้ว
66 67แล้วโอ้ ได้ เบี้ยผู้สูงอายุแล้ว
ได้นานแล้ว
ได้สวัสดิการแล้วนะครับ
ได้แล้ว
แต่ยังหาปลายังหากินเก่งอยู่ครับนี่
หาคนชอบ
นี่ครับ100 เดียวครับ100 เดียว
เลยโชว์เลย อันนี้ก็ว่า100 เดียว
นี่100 เดียวโชว์หน่อย โอ้ย100 เดียว30 โล เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
แล้ว
มาน้องนี้กี่ครั้งแล้วครับนี่
ฮะวันโอ้หลายครั้งอยู่
หลายครั้งแล้วมาทุกปีเลยไหมนี่
มาทุกปีเลย
โอ้ได้ข่าวนี่คือมาเลยใช่ไหม
ครับบ้านอยู่ใกล้กัน
นี่ครับนี่ครับน้องโดนตรงปกครับตรงปกครับ
ดังมากเลย ปลาจีน
บัตรราคาแพงจำไว้ไปด้วย ทำอย่างนี้
<laughs> บัตรราคาถูกไปครับ <laughs> บัตรราคาถูกไปครับ
ปีหน้าจัดใหม่
ปีหน้าจัดใหม่ครับ <laughs> นี่ครับถูกใจเซียนปลาครับ บัตรราคานี้ถูกใจเซียนปลาเลยครับ กับความคุ้มค่าแบบนี้ครับ มาดูเซียนแหตัว จิ๋วแล้วครับ โอ้โหได้ปลากระบอกมา1ตัวครับ
รู้ซื้อบัตรแล้ว
13ครับน้องอายุ13ชื่อน้องอะไรครับ น้องอ้ำนะครับนี่น้องอ้ำอายุ13ครับ นี่ครับเป็นเซียนแหตั้งแต่ยังเด็กครับนี่ครับ
มาน้องอ้ำมาพี่มา ได้ไหม จะหล่นแล้วนะเอามาให้พี่เลย
นี่ครับ
โยนมา
นี่ครับเซียนปลานี่เราก็มาครับ
เซียนปลาสาวสองค่ะ
เซียนปลาสาวสองเราก็มาครับ
เซียนปลาสาวสองค่ะวันนี้นะคะซื้อบัตรนะคะ100ค่ะ100ค่ะ กระเด็นนะคะ100ค่ะ
ขายต่อ500ครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะ ปลาดองนี้ไม่มีนะคะ ไม่ได้กระเทยค่ะ จวด
อย่าปากดักหลายปลาไปสิเตือน
นี่เราไม่ใช่เหลือ
นี่ครับสีสันครับสีสัน
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ100ค่ะ100ค่ะแห่100ค่ะ สวิง50สวิง50
เข้ามาก่อนเลย
ป้าเขาเด็ดป้าละสู ถือมา
อันนี้ไม่มีแหแต่ได้ปลาครับ
ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่แม่มึง
นี่ครับซื้อบัตร100ไม่มีแหแต่ได้ปลาครับ
ของเขาเหรอ
มันป้ามันตื่น เสียงดัง ไม่จะได้มึง
บ้านนี่วะ
บางนี่เอาดัง
นี่ครับ100เดียวครับ
ที่ดังที่นี่
10-20 โลนี่ ถือว่าถูกไปเลยครับ
เอาเสียงมานั่งยัง
สายป้าได้ป้ายังนี่
จีน
นี่ครับมันครับ
มีแต่ปลาจีนครับมีแต่ปลาจีน
ปลาจีนครับ ช่วงนี้แดดร้อนๆนี่หั่นตากแดดเดียวนี่โอ้นะครับนี่ นะครับจากแพครับขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ไหน ประเทศท่ากี่หัวไอ้นี่
ขอของปี
นี่ครับได้ขายแล้วครับได้ขายแล้ว ขายจากไหนครับนี่4 โลร้อยโอ้โห นะครับมุมนี้ครับ4 โลร้อย นี่ครับเซียนปลาครับมันๆครับนี่ ตังมา100เดียวครับ ตังมา100เดียวก็ได้ปลาเหมือนครับไม่ต้องถึงแหครับถือเสียมาก็ได้ปลาครับนี่เซียนปลาอีดีครับตัวจริงครับนี่